ให้ประเทศไทยล้วนๆเลยนะ
โอ้ นะบอกคุ้งแปลกใจบ่
แม่นเนาะเออ
นี่
อยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้ สุดยอดว่ะ
นี่แหละเมืองไทยบอกคุ้งเป็นเมืองศรีวิไลยังวะ
อืม
ชาวต่างชาติ
แต่สิ่งที่มันแตกต่างกว่าหลายๆประเทศไทยตรงนี้นะ สิ่งที่มันแตกต่างกว่าหลายๆประเทศนะคือบ่มีให้ FC ของบ่าวแนวไปเบิ่ง สิ่งที่หลายประเทศเนี่ยเฮ็ดบ่ได้คือประเทศไทย ไปบ่มีให้พา FC ไปเบิ่ง
ไป
เขมรนี่มัน เพิ่นบ่มีอิหยังเป็นของเพิ่นเองสักอย่างหรอก
ง่อย
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง
คือบอกแนวนั้นเอ้ามีล่าสุดก็เคลมชุดลาวไปอีกแล้วผ้าสิ้นเห็นไหม
ผ้าสิ้นลาวสวยๆนะ
นั่นแหละ
ไปเคมเอาอีก
เคลมอีกแล้ว
อ้าว มันใช่หรือเปล่าบ่าวมิตร
มัน ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองหรอกแม้แต่อยู่ในหัวเขายังไม่มีเป็นของตัวเอง มันไม่มีอะไรแล้ว
เอ้า
ดูครับ ชาวต่างชาติชัดเจนทุกป้ายทุกสถานที่นะติดป้ายชัดเจนเลยนี่แหละสิ่งที่หลายประเทศทำไม่ได้
ก็คือ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมพ่อกับป้าแนบอะไรครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะตอนนี้กับบ่าวเนี้ยก็ได้มาเจอ บ่าวมิตรนะอ้าวสบายดีบ่าวมิตรสบายดี
สวัสดีครับสวัสดี FC บ่าวแนว
โอเคครับผมวันนี้ก็สิให้บ่าวมิตรนี่พาบ่าวคุ้งเที่ยวจักหน่อยนะเที่ยวจักหน่อยละกะมีหยังใหญ่น้ำแล้วกะแนะนำได้เลยนะวันนี้ก็เอาบ่าวคุ้งสบายดี
สบายดีสบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะ
วันนี้พ่อมีจะพาไปใช่เกาะ
ถ้าเบิ่งนักท่องเที่ยวแล้ว
นักท่องเที่ยวเนี่ยบ่อยู่ที่นี่บ่
แม่
อันนี้เขาเอิ้นยังไง
นี่เพิ่นเอิ้นสุขสยาม
สุขสยามเหรอ
แม่นสุขสยามหรือว่าห้างไอคอนสยามแหละแต่ว่าสุขสยามจะมีอาจจะมีส่วนรวมหรือว่าเขาแบ่งโซนนะ
อ๋อแบ่งโซน
แบ่งโซนแม่นอาจจะเป็น ย่อมาจากยังไม่กระบรู้หรอกแต่เขาเรียกว่าสุขสยาม
อ๋อ สุขสยามเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับอีหยังเนี่ยไอ้จุดนี้
เกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับอาหาร
อาหารบ่
หลักๆเลยแม่นแล้ว
โอ้อาหารหลักๆสไตล์ของในที่นี่เนี่ยมันเป็นรูปลักษณะสไตล์แบบใด
อาหารแม่น
อาหารอีสาน
ในตามร้านตามหยังแบบการตกแต่งร้านสไตล์แบบที่ไอ้เคยเห็น
สไตล์แบบตามที่มันมีเห็นนะมันมีสไตล์แบบอีสาน
อีสาน
สไตล์แม่นเพราะว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีงานเนี่ยสิจะเป็นมีดนตรีอีสานอีหยังเนี่ยจะมาโชว์ตรงนี้
โอ้จะมาโชว์ตรงนี้
แม่น แม่น
อ๋อ
โชว์ให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเห็นว่าเฮ้ย ดนตรีอีสานเนี่ยเป็นสิ่งที่ หลายคนนิยม
อ
แล้วก็
ื ม
มีชื่อเสียง นะ
อ๋อ โอเคไปมากุ้งไปให้ว่ามีพาเที่ยวสักมื้อเลยมื้อนี้
กระเทือนได้ออกมาแล้วก็ป้าเลาะให้มันคุ้ม กลางคืน
จะสังเกตเลยว่าห้างนี่จะบ่มีแทบจะบ่มีคนไทยคนไทยส่วนมากจะมีแต่พ่อค้าแม่ค้าเด้
โอ้
ชาวต่างชาติล้วนๆเลยคือคิด 90% เลย
90% นี่คือชาวต่างชาติบ่ไอ้
แม่น ต่างชาติล้วนๆเลย ท่านว่าแบบ
โอ้ sorry ครับ
ถ้าจะว่าแบบนี้ คือแบบว่าเขาเอาเงินมาให้ประเทศไทยล้วนๆเลยนะ
โอ้ นะบอกกุ้งแปลกใจบ่
แม่นเนาะเออ
นี่
อยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้
เออ
สุดยอดว่ะ
นี่แหละเมืองไทยบอกกุ้งเป็นเมืองศรีวิไลยังวะ
อืม
ชาวต่างชาติ
แต่สิ่งที่มันแตกต่างกว่าหลายๆประเทศไทยตรงนี้นะ สิ่งที่มันแตกต่างกว่าหลายๆประเทศนะคือบ่มีให้ FC ของบ่าวแนวไปเบิ่ง สิ่งที่หลายประเทศเนี่ยเฮ็ดบ่ได้คือประเทศไทย ไปบ่มีให้พา FC ไปเบิ่ง
ไป คือไป ข้างบนเลยบ่บ่มิตร
บ่ไปเบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งว่าอาหารไทยนี่ชาวต่างชาตินิยมส่ำใดอะนะ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็จนขนาดว่าเขมรเนี่ยจะเคลมเอาอาหารไทยเลยแหละ
จะเคลมเลยเหรอ
เคลมเลย
ใช้คำว่าเคลมเลยเหรอบ่มิตร
แม่น เพราะว่า
มันทำอย่างนี้มันถูกเหรอบ่มิตร
ที่จริงก็บ่ถูกเลยเนาะอย่างมาเนี่ยนะก็ เขมรนี่มัน เพิ่นบ่มีอิหยังเป็นของเพิ่นเองสักอย่างดอก
ง่อย
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง
บอกแนวนั้นเอ้ามีล่าสุดก็เคลมชุดลาวไปอีกแล้วผ้าซิ่นเห็นไหม
ผ้าสิ้นลาวสวยๆนะ
นั่นแหละ
ไปเคลมเอาอีก
เคลมอีกแล้ว
อ้าว มันใช่หรือเปล่าบ่าวมิตร
มัน ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองหรอกแม้แต่อยู่ในหัวเขายังไม่มีเป็นของตัวเองมันไม่มีอะไรแล้ว
เอ้า
ดูครับ ชาวต่างชาติ
นี่ครับเนื้อแค่
เนื้อจระเข้
โอ้ นี่
อืม
ลูกเห็นบ่
โอ้เนื้อจระเข้
แค่ที่เขาเจ้าย่านเด้
โอ้
ตอนยังน้อยย่านบ่ นี่
เนื้อจระเข้ มันมีจริงด้วย
<laughs>
อ๋อสุดยอดเลยว่ะ
นี่เขาเจ้ากินกันนะ
จะเห็นบ่ อาหารคนไทยมันจะเห็นบ่มันจะติดป้ายราคาชัดเจนเลย
อ๋อ
นี่ จะแพงหรือจะถูกมันติดป้ายชัดเจนมันอยู่ที่ความพอใจว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่านะ เราคิดว่าแพงใช่ไหมแต่สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาคิดว่าถูกนะ
โอ
ถูกนะ
้
นั่นแหละสำหรับเราเราก็ไม่มีเนาะเราก็ไม่มีหาเช้ากินค่ำแล้วก็คิดว่าแพง
ใช่ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวถูกนะครับแล้วก็ติดราคาอย่างชัดเจนทุกป้ายทุกสถานที่นะติด้ป้ายชัดเจนเลยนี่แหละสิ่งที่หลายประเทศทำไม่ได้
อืม โอ ก็คือความชัดเจน
ความชัดเจน
ความชัดเจน
เออ
ไม่ต้องว่าจะกลัวว่าไอ้ คอร์รัปชันเนาะ ง่ายๆต้องมีราคาชัดเจน
ดูนักท่องเที่ยว
โอ้โห
โอ้ กระดูกก็ยังได้ขายเว้ย
เมนูแต่ละเมนู ติดป้ายราคา
อ๋อ
บอกชัดเจนเลยว่านี่50 บาท150 บาทนี่120 บาท นะนักท่องเที่ยวล้วงแบบเอาเงินมาซื้อแบบนี้ก็พอใจขอบคุณครับ แบบไม่ต้องมีปัญหาเลยต้องเรียกว่าไม่มีโกงไม่มีอะไรเลย ไปเดินไปฝั่งโน้นไป
โอ้ คนเยอะมากเลย
คนเยอะตรงนี้คนเยอะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า แล้วมีแต่ชาวต่างชาติด้วยนะหมอมิตรเนาะ เออ เอาตังค์มาให้คนไทย โอ้โห
ดูอาหารเห็นไหม ป้ายชัดเจนเลยนี่แหละสิ่งที่บะมิดชอบ แล้วก็บะมิดอยากให้ข้างบ้านทำ เหมือนคนไทย เหมือนประเทศไทยนะเขียนป้ายชัดเจนเลย คุยบ้านเรามีนะแมงจีซอน
มีดิ
นี่มีธงชาติด้วยนั่นน่ะ
เออ
เออ ขี่เคปด้วยนะ
แมงเม่า
นี่ขี่เคป
เต็ม
<laughs> มันน่าไหมล่ะพอมิตรรู้สึกยังไงครับบอกคุ้ม
อ๋อ
อยากลองอยู่
<laughs> เจออย่างนี้รู้สึกยังไง
โอ้น่ากินจังเลย น่ากินน่ากินไป
นะครับ
ดู
โอ
อาหารโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยโอ้หิวแล้ว
้
ดูหิวแล้วไม่ไหวแล้ว หิวนี่มีแต่ชาวต่างชาตินะว้าวมาแนว
ไปมามิตรไป
ไปครับ
พาทุกคนขึ้นดูชมบรรยากาศ
ไปข้างบน
โอ้โหแล้วทุกคนนี่นะครับอันนี้คือชาวต่างชาตินะครับเยอะจริงๆนะครับนะ บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับดูนะครับ
ต้มกระดูกก็ยังไงขายบุนี่
เออ
ว้ามันจะเกินว่ะ
นี่เขาเรียกว่าที่สุดของที่สุดนะบอกคุ้งนะ ทุกอย่างนะครับเมืองไทย
ทุกอย่างได้ขายเลยว่ะ
ทุกอย่างมีค่านะครับ
อันนี้กระเป๋าแบรนด์เนมบ่นี่
ทุกอย่างมีค่าทุกอย่างมีราคานะครับบอวิน
ฮะ โอ้บ่แม่นเนาะโอ้บอกกระเป๋าแบรนด์เนมตัวนี้ โอ้
ทุกอย่างมีค่านะครับ มีค่าทุกอย่าง
เออ ติดป้ายบ่งทุกอย่าง
มีความชัดเจนนะ
มีความชัดเจน
เจนมีราคาบอกอย่างชัดเจนเลย นะครับ แต่ว่าไม่มีโกงไม่มีอะไรนักท่องเที่ยวเลย เนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบ
ดูนะครับปอกกุ้งดูนะ
ครั้งแรกเนาะได้เข้ามาก็
ครั้งแรก
ถ้าไม่ติดป้ายนี่ก็คือโดนนะ
โอ้
โดนจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจว่าใช่ใช่
ตรวจ โอ้ ดูนะครับปอกกุ้งดูนะ
จะพา บ่าวกุ้งเข้าไปข้างบนไหม
พาปอกกุ้งไปไหนนะ
ไปดู ข้างบน วิวสวยๆ
ขึ้นลิฟต์บอก โอ้ ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว
ขึ้นลิฟต์แล้วบอก เคยขึ้นบ่เคยขึ้นบ่
ก็ไปนั่นเนี่ยเจ้าพาก็ขึ้นนะ
โอ้
โอ้ยแต่อันนั้นขึ้นกลางเว้นอันนี้ขึ้นกลางคืนนี่มันจะแตกต่างกันนี่ อ๋อ โอ้
แพงด้วย
โอ้ ชั้น 7 ชั้น 7
นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังขึ้นข้างบนเนาะ
ขึ้นชั้น 7
ชั้น 7 เลยบ่าวมิตร อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะ ผมไม่เคยขึ้นไปครับเนี่ย
อันนี้
จริง
เคยมา
จริง
ไม่เปิดไม่เคยเห็น เจอกันที่บ้าน
เราเหรอ อ๋อ
ใช่ เราลงแล้ว เจอกันที่บ้าน
เจอกันค่ะ
เจอกัน
บ๊ายบาย สรุปเมื่อกี้ได้มัฟฟินป่ะพี่ ไม่ได้ มันหมด ฝั่งนู้นมันมีขายปะ เอา ไม่เอาก็ได้
ไม่ก็โทรบอก
เอ้า เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราไปชั้น 7 กันเลยดีกว่า ไป ทุกคนไป ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน อ้าว สวัสดีครับ บ่าวมิตร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผม